ใหญ่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แม่ผู้ใหญ่อ่าใช้ปุ๋ยไปกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
สามครั้งแล้วค่ะ
สามครั้งแล้วเห็นความแตกต่างยังไงบ้างคะ
จ้ะ ต้นที่ไม่เคยพุ่งขึ้นก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว
ค่ะค่ะ
ต้นที่ไม่เคยเขียวแบบเงี้ย เขียวเขียวหัวเป็ดเงี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เขียวขึ้นนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ อันนี้คือคือคือผลจากการฉีดพ่นทางใบของเราแล้วก็ใส่ปุ๋ยทางลำต้นนะคะ ส่วนแม่ผู้ใหญ่ปลูกกี่ต้นคะ
สองร้อยห้าสิบต้นจ้ะ
สองร้อยห้าสิบต้นยังเหลือทุกต้นเนาะ <laughs> ยังเหลือ
ไม่เหลือได้ไง
นี่ค่ะดู ว่าว่าความความเห็นเด่นชัดของนะคะค่ะ ของอาหารทางใบของเรา อ่าพ่อผู้ใหญ่บอกหนูวันนั้นบอกว่าปุ๋ยปุ๋ยปฏิหารว่าสั้นเพิ่นว่านะ อันผมว่ามันเป็นปุ๋ยปฏิหารเสียดายวันนี้พ่อผู้ใหญ่ไม่อยู่อ่าคุยให้ฟังเนาะ
ค่ะ
อ่า วันนี้พ่อผู้ใหญ่ไปติดธุระค่ะไปทำงาน ก็เลยมาสัมภาษณ์แม่ผู้ใหญ่แทนนะคะ อันนี้คืออยู่บ้านกลางนะคะ บ้านกลางเชียงคานแม่ผู้ใหญ่บอกว่าปลูกแบบ แบบใบไม่เป็นแบบนี้มาก่อน ต้นก็จะไม่เป็นแบบนี้พอมาใช้ของเราเน่ะ ตัวนิวพลัสของเรา จากที่มันไม่แตกยอดมันเหลืองๆมันมันจะตายมันเริ่มกลับมานะคะ เนี่ย ลำต้นจากที่มันเป็น เป็นขาวๆหม่นๆเริ่มออกสีน้ำตาลนะคะ ออกสีน้ำตาลแดง อันนี้คือต้นต้นทุเรียนเริ่มสมบูรณ์นะคะ เริ่มสมบูรณ์ จากที่วันนั้นหนูมามันจะไม่เป็นแบบนี้นะคะลำเปลือกลำต้นค่ะ ค่ะนี่คือสวนแม่ผู้ใหญ่ แม่ผู้ใหญ่เปิดใจใช้เต็มที่แล้วนะคะสำหรับนิวนิวพลัสใช่ไหมคะแม่ผู้ใหญ่
จ้าเนี่ยต้นนี้ก็สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนไม่เป็นสีนี้นะคะ แต่ก่อนเป็นเหลืองๆเดี๋ยวนี้เขาก็เขียวเข้มแล้ว
ค่ะค่ะ นี่แหละ เนี่ยเห็นไหมเห็นความเด่นชัดลำต้นทุเรียนจะเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะถ้าถ้ามันถ้ามันกินอาหารสมบูรณ์เต็มที่มันจะออกลำต้นแบบนี้นะคะ ตอนที่หนูมาตอนแรกมันจะเป็นขาวๆหม่นๆนะคะ ยางพาราก็เช่นกันค่ะ ถ้าถ้ามันได้กินอาหารเต็มที่เปลือกลำต้นจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าสวนยางท่านไหน ยังเป็นลำต้นแบบลายกระ ด่างกะอะไรอยู่อย่างเงี้ย คือไม่สมบูรณ์ค่ะ ไม่พออาหารนะคะ ทุเรียนก็เช่นกัน เหมือนกับคนเรานี่แหละค่ะ ถ้าได้กินอาหารเต็มที่มันก็สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ให้ผลผลิตได้เต็มที่ค่ะ แล้วเราค่อยมาติดตามกันต่อนะคะ ถ้าแม่ผู้ใหญ่ใช้ต่อเนื่องแล้วจะเป็นยังไงสวัสดีค่ะ